รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้แหละครับตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางมอเตอร์ไนน์ทีวีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยรับประทานเมล็ดมะม่วงหิมพานต์หรือเปล่า ไม่น่าถามนะครับผมว่าใครต่อหลายคนนะครับคงเคยรับประทานแล้วก็ติดอกติดใจชื่นชอบในรสชาตินะครับความหวานความมันและยิ่งถ้าคั่วแล้วก็โรยเกลือด้วยแล้วแล้วก็แม่รสชาตินี่อย่าบอกใครเลยทีเดียวครับตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็มีผลิตออกมาจำหน่ายนะครับนี่เยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อเลยทีเดียวแต่ผมก็ไม่รู้หรอกฮะว่าจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับเคยเห็นไหมครับว่า ผลของมันเป็นอย่างไรอ่าผลของมันหน้าตาอย่างไรชื่อมะม่วงแต่ว่าผลจริงๆแล้วไม่เหมือนมะม่วงนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรคอยติดตามในรายการของเราได้เลยครับถ้าตอนนี้พร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับจากการสืบหาข้อมูลของผมผ่านจอเล็กๆเรื่องนี้นะครับทำให้ผมได้ทราบว่ามะม่วงหิมพานต์เป็นพืชอุตสาหกรรมที่สำคัญพืชหนึ่งของประเทศไทยครับและกำลังได้รับความสนใจทั้งทางภาครัฐและก็เอกชนที่จะพัฒนาให้เป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อเป็นสินค้าส่งออกอีกชนิดหนึ่งครับซึ่งประเทศที่มีอัตราการผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์มากที่สุดก็คือประเทศอินเดียบราซิลและก็เวียดนามครับโดยสามประเทศนี้ครับมียอดรวมการส่งออกรวมกันมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับจากยอดการส่งออกเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ทั่วโลกโอ้โหยอดไปเลยครับคุณผู้ชมครับ เห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับว่าทั้งรูปร่างรูปทรงหน้าตาต่างๆนั้นเหมือนลูกชมพู่ครับแต่มีเมล็ดยื่นออกมาอันแน่ผมเจอแล้วครับคุณผู้ชมครับที่นี่เองต้นตอพันธุ์มะม่วงหิมพานต์ที่เกษตรกรนั้นนิยมครับเห็นแบบนี้แล้วแหมอดใจไม่ได้แล้วล่ะครับต้องขอไปตามพิสูจน์ถึงที่กันเลย และในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับเพราะว่าที่นี่นั้นเขาได้ดำเนินการปรับปรุงพันธุ์มะม่วงหิมพานต์ขึ้นมาครับแล้วก็เป็นที่ติดอกติดใจกับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับผอ.ธวัชชัยนิ่มกิ่งรัตน์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทำไมเขาถึงเรียกว่ามะม่วงอะฮะเพราะว่าลักษณะหน้าตามันคล้ายๆกับชมพู่อ่า
ครับ มันมันมีที่มาครับ
ครับ
ที่เรียกมะม่วงเพราะว่ามันเป็นพืชอยู่ในตระกูลเดียวกันกับมะม่วงนะครับ
ครับ
ก็คือตระกูลอนาคาเดียมทีนี้ลักษณะผลเขาจะแตกต่างจากมะม่วงอย่างเด่นชัดเลย
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเขามีแอปเปิลนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ชมพู่แล้ว
ฮะ
ตัวที่เป็นสีสีนี่เขาเรียกว่าผลปลอมครับ
ฮะ แล้วครับ
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าแอปเปิลนะฮะ
อ๋อนี่คือสามารถเด็ดมาได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นลักษณะผลที่สุกแล้ว ตัวแอปเปิลเขาเนี่ยจะมีลักษณะความหวานนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็มีแทนนินสูงพอสมควร กัดกินได้เลย
ครับ
จะไม่มีพิษอะไรนะครับ ยกเว้นบางคนที่แพ้นะครับ ตัวนี้ก็คือเมล็ดครับที่ยังไม่ได้กระเทาะ
ครับ
ส่วนนี้แอปเปิลนะครับ
อืม
ทุกส่วนของมะม่วงหิมพานต์นี่มีประโยชน์ตั้งแต่ราก
ครับ ครับ
จนจดปลายจดผลเลย
ครับ
นะครับ ตัวนี้ยังเอาไปทำประโยชน์ได้เยอะนะฮะ
อืม ฮะ
เช่นเอาไปบีบทำน้ำรับประทานสดได้
ครับ
นะครับ เป็นบรรจุกระป๋องได้นะฮะ
ครับ
เนื้อผลที่เหลือเนี่ยก็เอาไปทำแยม ถ้าเป็นเปลือกที่กระเทาะแล้วเนี่ยฮะเขาจะมีสารที่สำคัญตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากรดอะนาคาดิก
ครับ
กรดตัวนี้เป็นสารที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆมากมาย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่มีความทนทานต่อความร้อนสูง เช่นผ้าเบรกใช้กันเยอะมาก
อืม อ๋อ เอาไปส่วนผสมของที่ทำผ้า
ครับอย่างต่างประเทศเนี่ยเวลาสั่งซื้อนี่เขาไม่สั่งซื้อเม็ดในนะครับเขาสั่งทั้งเปลือกเนี่ย
ผ้าเบรกเหรอฮะ ฮะ
แล้วเอาไปกระเทาะเพื่อที่จะเอาเปลือกแข็งตรงเนี้ย
อ๋อ ฮะ
เข้าสู่อุตสาหกรรม เพราะเขาต้องการน้ำมันตัวนี้
ครับพอครับอย่างสถานการณ์ในปัจจุบันของมะม่วงหิมพานต์ เป็นยังไงบ้างฮะ
ปัจจุบันนี้ค่อนข้างดีมาก
อืม
ชาวบ้านเริ่มหันมาปลูกกันเยอะมากขึ้น เป็นผลมาจากราคาที่ขยับขึ้นเรื่อยๆ จากสิบบาท
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่นะ สามสิบถึงสี่สิบบาทต่อกิโล
ต่อกิโล
กิโลตัวนี้นะฮะ
นี่คือขายภายในประเทศหรือว่าส่งออกต่างประเทศ
จะมีทั้งสองครับ
อืมครับ
เราจะมีโรงงานของภายในประเทศเนี่ย
ครับ
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โรง
ครับ
ที่เป็นโรงงานขนาดค่อนข้างใหญ่นะฮะที่เหลือก็จะเป็นพ่อค้าที่กว้านซื้อแล้วรับส่งออเดอร์เป็นเมล็ดดิบอย่างเงี้ยส่งไปต่างประเทศ
ครับ อืม อืม ครับผมอ่าอย่างพื้นที่นะฮะในการเพาะปลูกที่เหมาะสมที่ไหนได้บ้างฮะ
ครับ เมื่อก่อนเนี่ยประมาณปี สามสิบ กว่าเนี่ย
ครับ
มีพื้นที่ปลูกประมาณ สามแสน กว่าไร่
ครับ
ปัจจุบันนี้เหลืออยู่แสนกว่าไร่ ยังไม่ไม่ถึงสองแสนไร่
น้อยลง เพราะว่าอะไรครับมันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไงฮะ
ส สมัยก่อนเนี่ยราคามันไม่แพงแล้วความเข้าใจผิดของเกษตรกรส่วนหนึ่งก็คือมันดูแลรักษาง่ายไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ให้ปุ๋ยไม่ดูแลไม่ตัดแต่ง
อ๋อ ฮะ
มันก็เหมือนไม้ผลธรรมดา
ครับ
ก็คือปล่อยให้มันรกร้างแล้วมันโรคมันก็เข้าทำลายผลผลิตมันก็ต่ำลงศูนย์เราก็ได้มีการวิจัยมา
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีทำพันธุ์ตัวนี้ออกมา
ครับผม พันธุ์ศรีสะเกษหกสิบขีดหนึ่งกับหกสิบขีดสอง
ครับ
ใช่สองพันนี้ไหมฮะ
สองพันนี้ใช่เป็นต้นที่จะต้องมีการขยายพันธุ์โดยการเปลี่ยนยอด
ครับ
คือเอายอดพันธุ์ที่เหมาะสมแล้วก็ปลูกต้นตอ
ฮะ
เอายอดเนี่ยไปเสียบเข้าครับ
ข้อดีของเขาคือยังไงบ้างฮะ
อันแรกก็คือเมื่อเข้าโรงงานแล้วเนี่ยผลผลิตเขาสามารถทำเป็นอุตสาหกรรมได้
ก็คือขนาดใกล้เคียงกับทุกครั้งทุกเมล็ดอะไรแบบนี้
ใช่ ครับ สามารถทำเป็นแมสใหญ่ๆได้นะครับอันที่สองก็คือผลผลิตของเขาเนี่ยออกทุกปีแล้วก็ผลผลิตต่อต้นสูงสม่ำเสมอ
อืม ครับ ครับ
มีความทนทานต่อโรคพอสมควรสามารถให้ผลผลิตต่อเนื่องได้เป็นร้อยปีถ้าสามารถดูแลได้
ครับ เป็นร้อยปี
ครับผม
คือจากรุ่นเราเนี่ย <laughs> พูดตรงๆชั่วลูกชั่วหลานเลย
นะไปจนชั่วลูกชั่วหลาน ครับถ้ามีการ
ถ้าเกิดเราดูแลดี
ถูกต้องถ้าเราสามารถให้น้ำได้ในช่วงที่ผลมีการพัฒนาผลผลแอปเปิลเขาเนี่ย
ๆครับ
ถ้าเราสามารถให้น้ำในช่วงนี้ได้มันสามารถเพิ่มผลผลิตของมะม่วงหิมพานต์เนี่ย
ฮะ
ขึ้นมาได้ถึงห้าเท่า
ห้าเท่าเลยนะฮะ
ห้าเท่าผมว่าคุ้มค่ามากนะฮะ
อย่างการ อย่างการให้น้ำในช่วงฤดูแล้งนี่นะฮะ
ครับในช่วงที่ผลพัฒนา
อ๋อกำลังผลกำลังพัฒนาอยู่
ครับ ครับครับ
อ่ะอย่างตอนนี้นะฮะผอ.มองถึงอนาคตของมะม่วงหิมพานต์ไทยเนี่ย น่าจะ เติบโตไปทางทิศทางไหนบ้างฮะ
น่าจะไปได้เรื่อยๆนะ เพราะว่า ของเราเนี่ยยังมีการนำเข้าเมล็ดเนื้อใน
ครับ
ซึ่งจะได้มีการเปิดตลาดเสรีอยู่ แล้วคนไทยใช้เยอะฮะ
เดี๋ยวเราไปสอบถามกับเกษตรกรหน่อยสิฮะว่าหลังจากเอ่อมาซื้อพันธุ์ของที่นี่ไปแล้ว
ครับผม
นะฮะไปปลูกแล้วมีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับวันนี้ครับขอบคุณท่านผอ.มากครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับผู้ประสบความสำเร็จนะครับในการปลูกมะม่วงหิมพานต์นะฮะตอนนี้ครับเกษตรกรอยู่กับผมแล้วนะครับพี่จตุรงค์มาพงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่นั่นเองครับเกษตรกรคนเก่งของเรานะครับ พี่ปลูกมะม่วงหิมพานต์นี่มานานหรือยังครับ
ปลูกตั้งแต่ประมาณปีสามสองครับ
โหหลายปีเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนพี่ปลูกอะไรเอ่ย
เมื่อก่อนก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นก็ปลูก มันสำปะหลังครับ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจมาทำเป็นมะม่วงหิมพานต์ได้ฮะ
ก็ทางหน่วยงานสกตแล้วก็ธกสก็แนะนำครับ
ครับ
ออกค่าใช้จ่ายให้
อืม
ทั้งพันธุ์ทั้งปุ๋ยทั้งอะไร
ดินมันมีปัญหาไหมถ้าเกิดเราจะปลูกมะม่วงหิมพานต์ใหม่
ก็ไม่มีปัญหาครับดูแลง่ายด้วย
ดูแลง่ายเหรอฮะ
ครับผม
วิธีการปลูกยังไงฮะ
ขุดหลุมแล้วก็เอาปุ๋ยเอารองพื้นนะครับ
ครับ
ปุ๋ยคอกด้วย
พี่จตุรงค์ครับเอาพันธุ์มะม่วงหิมพานต์เนี่ยมาจากที่ไหนฮะ
จากศูนย์วิจัยจังหวัดศรีเกษครับ
สองฝั่งเนี่ยเหมือนกันไหมครับเป็นพันธุ์เดียวกันไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
แตกต่างกันยังไงครับสองพันธุ์นี้ดูจากตรงไหนฮะ
ฝั่งนี้มันเม็ดเล็กแต่ลูกดกครับ
ฝั่งนี้นะฮะ
ลูกโตแต่ไม่ดกครับ
อ๋อ การเก็บเกี่ยวต่างๆนี่นะฮะเอาไปขายเนี่ยเขาขายกันแบบไหนกันนะ
ก็ตากแห้งแล้วก็ไปขายให้ที่สกตจังหวัดศรีเกษครับ
ให้ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ปีนี้ก็สามสิบแปดบาทครับ
ต่อกิโล
ครับ
ปีหนึ่งเก็บได้ช่วงไหนบ้างฮะ
ก็ช่วงมีนาถึงเมษา
อืม
ว่าไงครับคุณกบสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะครับโอ้โหวันนี้ก็
เออ
ก็ลองมาดูฮะวิธีการเก็บ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ครับอาจารย์ครับ
เออ
จริงแล้วก็ถือว่าเก็บไม่ยากง่ายๆ
ไม่ยากเพราะว่าเอ่อวิธีการเก็บนี่ปกติเขาก็จะใช้เอ่อเก็บหลังจากที่เขาหล่นลงมา
ครับอ้าวลืมแนะนำกับคุณผู้ชมไปนะครับนี่คืออาจารย์สมพงษ์สุขเขตนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ก็เป็นเรียกว่าเป็นกูรูนะฮะในเรื่องของมะม่วงหิมพานต์เลย
ครับ
นะครับอาจารย์ครับอย่างพันธุ์ศรีสะเกษ หกสิบขีดหนึ่ง กับพันธุ์ หกสิบขีดสอง เนี่ยมันมีความเหมือนและแตกต่างยังไงบ้างฮะ
ถ้าถามว่าแตกต่างกันยังไงเห็นชัดเลยซ้ายมืออันนี้จะเป็นสกหกสิบขีดหนึ่งนะครับ
ครับ
ลูกเขาแอปเปิลเขาจะป้อมๆสีแดงเข้มส่วนผลเนี่ยนะฮะ จะมีลักษณะเป็นสีเทานะครับส่วนตัวนี้นะหกสิบขีดสอง
ครับ ครับ
ตัวนี้แอปเปิลค่อนข้างป้อมใหญ่หน่อยแล้วก็สีออกชมพูปนแดงส่วนที่เห็นชัดอีกตัวนึงก็คือลักษณะของเมล็ดนะฮะตรงไหล่ผลเนี่ยจะพองกว้างกว่า
ครับ
นะครับแล้วถ้าแก่เต็มที่เนี่ยสีตัวนี้จะออกไปในโทนสีน้ำตาล
ครับ
น้ำตาลแดงตัวนี้จะออกสีเทาๆตัวนี้น้ำหนักเมล็ดเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดสอง กรัมแต่ตัวนี้อยู่ประมาณ
ครับ
เจ็ดจุดสอง กรัมแต่ที่เมื่อกี้ท่านคุณจตุรงค์พูดไว้ว่าเจ้าหกสิบเอ็ดเนี่ยมันดกกว่า
ครับครับ ครับ
แต่หกสิบสองเนี่ยดกน้อยแต่ว่าน้ำหนักดี
ครับ ไหนๆเรามาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูในพื้นที่ปลูกดีกว่าว่าจริงๆแล้ววิธีการปลูกเนี่ยตำแหน่งที่วางต่างๆระยะห่างเนี่ยก็มีส่วนมีส่วนเหมือนกัน
ครับ
นะฮะที่เหมาะสมว่าจะทำอย่างไรเนี่ย
อ๋อ
ตามมาเลย
ปกติแล้วถ้าตามคู่มือที่ศูนย์เราส่งเสริมออกไปนะระยะปลูกในเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นระยะหกคูณหกเมตร
ครับ อืม
พอมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเขาจะให้ผลไปจนถึงตั้งแต่สามปีจนถึงเจ็ดปีเนี่ยสูงสุดพอหลังจากเลยเจ็ดปีไปจนถึง แปดเก้า ปีเนี่ยเขาจะเริ่มตัดต้นทิ้งต้นเว้นต้นจะกลายเป็นหกคูณสิบสอง
อืม
นะฮะ
อืม
ทำให้ลักษณะทรงพุ่มเนี่ยเขาจะไม่ชนกัน
ครับ
อพอเลยไปจากประมาณสักสิบกว่าปีขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมาตัดส่วนเป็นระยะที่เราเว้นไว้อีกก็จะกลายเป็นระยะสิบสองคูณสิบสอง
ฮะ ครับ
แล้วจะทำให้ผลผลิตเนี่ย มันจะสูงขึ้นเพราะว่ามะม่วงหิมพานต์จะต้องการแสงมาก
อืม ครับ อาจารย์ครับอย่างส่วนของพี่จตุรงค์เนี่ยถือว่า ต้องตัดแต่งกิ่งได้หรือยังผมผมเห็นพี่เขาก็ตัดไว้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ตัดสมควรแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ทรงพุ่มชนกันแล้วนะฮะ
ฮะ
วิธีการตัดเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีถอดกิ่งล่างที่มันสามารถไปไปชนกันเนี่ย
ครับ ครับผม
ที่สำคัญก็คือกิ่งที่แห้งๆเนี่ย
ครับ ครับ
ควรจะตัดเพราะว่ากิ่งที่แห้งเนี่ยจะเป็นเป็นช่องทางของการคายน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็มีพวกโรคแมลงเข้าเอาอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเราต้องตัดออก
อืมอย่างที่อาจารย์ส่งให้ผมเนี่ยในมือเนี่ยลูกมันแปลกๆสีเหลืองๆอันนี้ นะฮะอันนี้ถือว่า ยังไงฮะอันนี้
อันนี้เอ่อมาเป็นสมัยเมื่อตอนที่ ธกสร่วมกับบริษัทมาบุญครองเขาเขาสนับสนุนขึ้นมานะครับ
ครับ อืม
อันนี้เป็นพันธุ์ของสิริชัย
ครับ
สิริชัยสองห้า
อืม
เขาก็ออกมาแล้วก็คู่ขนานมากับของศรีเกต เวลาผสมมาเนี่ยมันก็จะรวมกันมา
อืม ครับ
เกษตรกรก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นหกสิบหนึ่ง หกสิบสองเพราะว่าตะกัวตอนนั้นก็ต่างคนต่างอยากได้
อืมอืม
ก็มาแล้วก็พอเราขึ้นรถอาจจะผสมกันพอเราก็ปลูกเขาเลยก็ไม่ได้แยกเพราะเราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งเหลืองทั้งส้มทั้งแดงสลับกัน
อืม ครับ ครับครับ
แต่ถามว่าในเรื่องแบบนี้ดีไหมผมว่ามันก็ดีเพราะอย่างน้อยมันจะกลายเหมือนกับเป็นลูกผสมเปิด
ครับ ก็ดีเหมือนกัน
นะถ้าเราสามารถเอาเม็ดพวกนี้
อืม ครับ
มันแต่ว่ามันมีแค่สามสายพันธุ์แต่ก็ถือว่าเป็นลูกผสมเปิดอาจจะเอาเม็ดพวกนี้ไปลองเพาะอาจจะได้ต้นที่ดีขึ้นมาก็ได้
อืม อาจจะได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมาแล้วมันมันดีกับที่เราใช้อยู่ก็ได้
อ่าพันธุ์นี้ก็ได้ ก็ใช่ใช่ใช่
ในอนาคตก็ค่อยว่ากัน
ครับ ครับ
นะครับเอาท้ายนี้ให้อาจารย์สมพงศ์ครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างดีกว่า
คือมะม่วงหิมพานต์เนี่ยยังไงยังไงผมว่ามัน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 เติบโตในเออมันมันเป็นพืชหลักของทางภาคใต้แต่ว่ามันมาเติบโตในแถบภาคอีสานเราแล้วก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะ หกสิบขีดหนึ่ง หกสิบขีดสอง ของเราเนี่ย มันปรับตัวมาเกือบยี่สิบปีนะตั้งแต่ปีเขาเริ่มเก็บข้อมูลกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า สองพันห้าร้อยสิบ นะฮะแล้วก็มาออกพันธุ์รับรองเป็นพันธุ์รับรองกันเอาเป็นพันธุ์แนะนำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรตั้งแต่สามหนึ่งสามสองมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันสามารถปรับตัว
ครับ อืม
อยู่ในกับอีสานบ้านเราได้แล้วเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ย
ครับ
แถวของตำบลบ้านภูคำเนี่ยผมคิดว่าเขาเขาเดินมาถูกทาง
อืม
ตอนนี้ถึงแม้กระแสยางพาราจะมาแรง
ครับ
แต่ผมเคยพูดเขาเขาเกษตรกรก็บอกถึงกระแสยางมาแรงผมก็ยังไม่ทิ้งมะม่วงหิมพานต์เพราะว่าบางคนปลูกสิบกว่าไร่เขาได้เงินแสน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าเงินแสนเนี่ยดูแล้วมันมันก็ยังขลังอยู่นะครับ
<laughs> ครับผมสำหรับใครนะที่สนใจนะฮะก็บอกว่าอย่างอีสานบ้านเฮาในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีกระแสของยางพารานี้เข้ามานะแล้วก็เนี่ยทางกรมก็ส่งเสริมเช่นเดียวกันในส่วนของยางพารานะครับแต่ว่าพืชอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็ลืมไม่ได้เลยนั่นคือมะม่วงหิมพานต์นี่แหละ
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณมากๆนะครับทั้งอาจารย์สมพงศ์ขอบคุณครับนะครับพี่จตุรงค์ด้วยขอบคุณครับนะที่วันนี้โอ้โหพาเรามาเรียนรู้เรื่องราวของมะม่วงหิมพานต์นะครับมาได้รู้จักกับอีกสวนหนึ่งฮะที่เต็มไปด้วยธรรมชาติจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับสงสัยไหมครับว่าหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรนั้นได้เก็บเกี่ยวเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ไปแล้วเขาเอาไปไว้ที่ไหนไปจำหน่ายให้กับใครตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์นะฮะแล้วก็นำเมล็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยต้องมาไว้ที่นี่เลยเรื่องราวของที่นี่จะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่สำเนียงโพสุครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เกษตรกรทุกคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็บริเวณรอบๆนี้
ครับ
ที่ปลูกมะม่วงหิมพานต์
ครับผม
ต้องนำเมล็ดมาไว้มาส่งไว้ที่นี่เลย
มาขายที่นี่ครับเพราะที่นี่เป็นที่เดียวในจังหวัดศรีสะเกษที่รับซื้อครับ
มาขายที่นี่ อืมหน้าที่ของที่นี่มีอะไรบ้างฮะ
เราก็จะรับซื้อเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบ
ครับ
จากพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
อืม
แล้วก็มาแปรรูปนะฮะเป็นเมล็ดที่แปรรูปแล้วเขาเรียกเป็นเมล็ดอบแห้ง
ครับ
แล้วก็จำหน่ายยังต่างจังหวัด
อืม ครับ
แล้วก็ในตัวจังหวัด
ครับขั้นตอนยังไงบ้างฮะสำหรับเกษตรกรที่จะนำเมล็ดมะม่วงหิมพานต์มาไว้ที่นี่
เมื่อเกษตรกรเก็บเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับซึ่งมันจะเก็บเกี่ยวกันช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภา
ครับ ครับ
ปีหนึ่งมีแค่สามเดือน
อืม
เลยจากนั้นก็ไม่มีเมล็ดแล้ว
ครับ
นะครับ เกษตรกรก็จะนำเมล็ดที่เก็บได้เนี่ยมาขายให้สหกรณ์เรา เวลาเอามาขายปุ๊บเนี่ย เอ่อเขาต้องตากแดดลดความชื้นก่อน
ครับ
สักหนึ่งแดดสองแดดอย่างเงี้ย พอมาถึงเรานะฮะก็ที่เห็นเนี่ยเราต้องมาตากซ้ำอีก
อืม
สองแดดหรือสามแดดให้แห้งดี
ครับ
นะครับ จนจนเก็บได้ เพราะไม่งั้นเนี่ยเมล็ดมันจะเน่าเสียครับ
อืมครับ ผมเนี่ยเป็นคนนอกเนี่ยหยิบมาอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร
ครับ
นะฮะอย่างนี้ที่อยู่ในมือของพี่สำเนียงนี่คือพันธุ์
เม็ดใหญ่นี่เอ่อถ้าอยู่ในมือขวาก็คือพันธุ์พื้นเมืองครับ
ครับ
เมล็ดมันจะเล็กมากเวลาผ่าแล้วเนื้อมันจะนิดเดียว
อืม อันนี้ อันนี้คือพื้นเมือง
ใช่ครับ
นะครับและอยู่ในมือนี้
ก็พันธุ์ศรีสะเกษครับหกสิบขีดหนึ่ง
อ๋อคือสังเกตจากในส่วนของเมล็ดเนี่ยแตกต่างชัดเจนเลย
ครับ นี่ฮะ แตกต่างชัดเจนครับ เม็ดใหญ่กับเม็ดเล็ก
ราคา ราคาแตกต่างกันไหมฮะ
เอ่อเมื่อขายแล้วนะฮะอย่างเม็ดใหญ่เนี่ย ถ้าผ่าสำเร็จแล้วเนี่ย เราจะขายได้กิโลละสามร้อยสี่สิบบาท ถ้า
กิโลละสามร้อยสี่สิบแล้ว
สามร้อยสี่สิบบาทเม็ดขาวนะฮะ
ฮะ
ครับ ถ้าเมล็ดเล็กอย่างเงี้ยนะครับ ก็กิโลหนึ่งประมาณสักสามร้อย
อืม
ก็ต่างกันเยอะครับ
ครับผมแล้วนี้เกษตรกรเวลานำมาขายเรานี่นะฮะราคาเป็นยังไงบ้าง
ครับ เอ่อเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะค่าเกรดกันมา เวลาเราเรารับซื้อนะฮะ
เขาคัดเกรดมาเราต้องมาแยกอีก
อ๋อไม่ฮะ เราก็ซื้อเขารวมเลยฮะ ซื้อค่าเลย
ฮะฮะเอาไปเหมาเลย
นะครับ การตีราคาเราก็จะดูว่าในที่มาปุ๊บเนี่ย เม็ดตัวไหนมันจะเยอะกว่า
ฮะ
ถ้าเมล็ดโดยรวมจะจะดีนะฮะ คือมีมีเม็ดพันธุ์ศรีสะเกษเนี่ย
ครับ
เราก็จะตีราคาให้สูง ถ้าอย่างนี้เยอะนะฮะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราซื้อถึงกิโลละสี่สิบบาท
ครับ
เม็ดดิบนะฮะ ถ้าเป็นเล็กๆก็อาจจะตอนนี้ก็อาจจะเหลือสักสามสิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรเออมองอนาคตไว้ว่ายังไงบ้างฮะ
ก็ธุรกิจนี้ยังมีปัญหาอยู่ฮะ คือความร้อนแรงของกระแสยางพาราเนี่ย
ฮะ อืม
เข้ามาในหลายในจังหวัดในจังหวัดในภาคอีสานนี่ฮะ
ครับ
ก็ส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรโค่น
อืม
พืชพืชตัวอื่นเนี่ยโค่นทิ้งแล้วก็ไปปลูกยางพารา
ครับ ครับ อืม
ก็ทำให้พื้นที่ในการเพาะปลูกของของมะม่วงเนี่ยจะลดน้อยลง
ครับ ครับ ครับผมอย่างนี้ถ้าเกิดอ่ะอยากจะชักชวนพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างครับเชิญครับ
ครับ ครับ คือพี่น้องเกษตรกรนะฮะที่มีพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยที่ปลูกอย่างอื่นแล้วไม่ได้ผล เป็นพื้นที่หัวไร่ไปนา เป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้ง ถ้าปลูกอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้ผลดี แต่ถ้าปลูกมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเป็นพืชที่หากินเก่ง การบำรุงรักษาก็ไม่ไม่ต้องบำรุงรักษามาก ก็จะสามารถใช้พื้นที่ได้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรครับ
ครับผมนะฮะและนี่ก็เป็นคำแนะนำนะครับจากที่บอกว่าเป็นกูรูในเรื่องของมะม่วงหิมพานต์โดยแท้จริงเลยทีเดียวครับเอาละครับทีนี้ขอบขอบคุณมากๆนะฮะกับพี่สำเนียงครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเดินชมสถานที่สักหน่อยโอ้โหใหญ่โตมโหฬารมากเลยฮะ
ครับได้ครับ ครับผม
ไปเดินดูรอบกันครับไปฮะ
ครับผม
บริษัทมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์มะม่วงหิมพานต์สองรูปแบบ ชนิดแรกก็คือเป็นเมล็ดดิบเพื่อใช้ไปประกอบอาหารนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเราก็ไปประกอบเป็นเมล็ดอบ ซึ่งเป็นพร้อม รับประทานได้เลย ช่องทางการจำหน่ายเนี่ยเราจำหน่ายผ่าน สาม ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งก็เป็นกลุ่มของ Modern Trade Supermarket ช่องทางที่สองก็เป็น Catering ก็คือกลุ่มโรงแรมชั้นนำในกรุงเทพ ช่องทางที่สาม ก็เป็นพวกยี่ปัว ความต้องการในประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยเพียงพอ เนื่องจากเกษตรกรได้ มีการปลูกเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่พอต่อความต้องการของผู้บริโภค
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทันข่าวก้าวไกลเช้านี้เรามีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะหากพูดถึงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยค่ะและยังมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมอาหารสัตว์ซึ่งมีความต้องการใช้ภายในประเทศมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่ามีการขยายตัวการเลี้ยงสัตว์ในประเทศมากขึ้นทุกปีค่ะแต่ว่าที่ผ่านมากลับพบว่าพื้นที่ปลูกในสภาพไร่น้อยลงและประสบกับปัญหาประสิทธิภาพการผลิตลดลงผลผลิตตกต่ำในขณะเดียวกันกลับมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นและราคาผลผลิตแปรปรวนเกษตรกรจึงหันไปปลูกพืชชนิดอื่นแทนทำให้ปริมาณผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดลงค่ะกรมวิชาการเกษตรโดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สี่ได้ทำการศึกษาทดสอบและพัฒนาเทคโนโลยีโดยผสมผสานเทคโนโลยีการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาทั้งด้านพันธุ์การจัดการดินและปุ๋ยร่วมกับวิธีการจัดการน้ำของเกษตรกรจนได้เทคโนโลยีที่เหมาะสมและมีเกษตรกรต้นแบบในเขตพื้นที่น้ำใต้ดินตื้นที่ประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาจึงได้กำหนดจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาเขตการใช้น้ำใต้ดินตื้นจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาณแปลงเกษตรกรบ้านเสาเล้าจังหวัดอุบลราชธานีโดยได้รับเกียรติจากนางมันธนามินรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเป็นประธานเปิดงานค่ะ งานนี้นะคะเกษตรกรและแขกผู้ร่วมงานจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาในพื้นที่ใช้น้ำใต้ดินตื้นเพื่อให้เกษตรกรได้นำเทคโนโลยีดังกล่าวไปปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของตนเองโดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมวิชาการเกษตรและเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จจากโครงการนี้คอยให้คำแนะนำค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าประเทศที่ผลิตมะม่วงหิมพานต์มากที่สุดในโลกคือข้อใด หนึ่ง เนปาล ออสเตรเลีย และจีน สอง อินเดีย บราซิล และเวียดนาม ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ที่ถามว่าแนวคิดในการจัดสวนบัวคือแนวคิดใด คำตอบก็คือแนวคิดหนึ่งเดียวในโลกนั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับมะม่วงหิมพานต์นั้นเป็นอีกหนึ่งพืชนะครับที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แทบทั้งต้นเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบยอดผลปลอมหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของผลแอปเปิลนั่นเองครับรวมกระทั่งครับเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ก็เป็นที่นิยมรับประทานของคนทั่วโลกนะครับหรือแม้จะเป็นในส่วนของเปลือกครับคุณผู้ชมครับเปลือกที่เรามองว่าอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่จริงๆแล้วครับมีประโยชน์มากนะครับในแวดวงอุตสาหกรรมบางประเภทเขานำไปใช้เป็นส่วนประกอบนะครับหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำเบรกรถยนต์นั่นเองครับด้วยคุณค่าและก็ประโยชน์มากมายแบบนี้นะครับทำให้ทุกวันนี้ครับประเทศไทยของเรานั้นสามารถปลูกมะม่วงหิมพานต์ได้แล้วนะครับทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็รู้จักของคนทั่วโลกนั่นเองครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางพุทธนาทีวีครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ทรัพยาก
รอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ